สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพเก้าเลขเด็ดพารวยนะคะสำหรับวันนี้เรามาสรุปหวยรัฐบาลประจำวันนี้ให้เลยนะคะ ก็คือวันที่ 17 มกราคม 64 นะคะ สำหรับตัวเลขที่ได้มาต้องบอกทุกคนก่อนนะคะ ว่าเป็นตัวเลขที่เราคำนวณได้ทางสถิตินะคะ ซึ่งมันมีหลายสูตรแล้วก็เวลาอาจจะไม่พอนะคะ ไม่ทันจริงๆ เดี๋ยวเราขออนุญาตสรุปให้ทุกคนเลยนะคะ งวดนี้ก็จะได้เลขเด่นอยู่ที่ 824 นะคะ อันนี้คือเป็นเลขเด่น ทีนี้เรามาจับคู่ชุดให้ทุกคนเลยนะคะ 82 84 87 85 24 27 25 47 45 แล้วก็ 75 นะคะ อันนี้สำหรับชุดเด่น แล้วก็เป็นชุดกันให้นะคะ ก็ 83 23 43 73 50 แล้วก็ 70 อันนี้เป็นการให้ทุกคนนะคะสำหรับตัวเลขที่ได้มาก็เป็นการคิดคำนวณค่าทางสถิตินะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากที่ทุกคนติดตาม ขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe ให้นะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆเฮงๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ